สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเรา เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ สวนดุสิตโพล มหาวิทยาลัยสวนดุสิต สำรวจความคิดเห็นของประชาชน เรื่อง ที่สุดแห่งปี 2566 กลุ่มตัวอย่างจำนวน 7,398 คน สำรวจทางออนไลน์และภาคสนาม สำรวจระหว่างวันที่ 20-27 ธันวาคม 2566 พบว่า เหตุการณ์ที่สุดแห่งปี 2566 คือพรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้ง ร้อยละ 40.53 แอนโทเนียคว้ารองมิสยูนิเวิร์ส ร้อยละ 17.55 และสภารับหลักการร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม ร้อยละ 15.31 นักร้องเพลงไทยสากลชายที่สุดแห่งปีคือ บิวกิ้นพุทธิพงษ์ ร้อยละ 35.59 ฝ่ายหญิงคืออิงค์วรันธร ร้อยละ 27.94 นักร้องลูกทุ่งชายที่สุดแห่งปีคือ ก้องห้วยไร่ ปีที่ 3 ติดต่อกัน ร้อยละ 33.07 ฝ่ายหญิงคือ ต่ายอรทัย ปีที่ 4 ติดต่อกัน ร้อยละ 41.16 ดาราชายที่สุดแห่งปีคือ โป๊ปธนวัฒน์ ร้อยละ 29.99 ฝ่ายหญิงคือ เบลล่ารานี ร้อยละ 37.61 นักกีฬาชายที่สุดแห่งปีคือ เจชนาธิป ร้อยละ 34.01 ฝ่ายหญิงคือ น้องเทนนิส ปีที่ 3 ติดต่อกัน ร้อยละ 48.56 นักการเมืองชายที่สุดแห่งปีคือ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ปีที่ 2 ติดต่อกัน ร้อยละ 61.78 ฝ่ายหญิง คือศิริกัญญาตันสกุล ร้อยละ 27.95 นักการศึกษาที่สุดแห่งปี 2566 คือ คุณหญิงกัลยาโสภณพนิช ร้อยละ 25.95 ด้านผู้ทรงอิทธิพลของไทยแห่งปีคือ ลิซ่าแบล็คพิงค์ ร้อยละ 28.14 และความหวังในปีหน้า 2567 คือ อยากให้ของกินของใช้ถูกลง เศรษฐกิจดีขึ้น ร้อยละ 40.45 เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ